น้องข้าวหอมแว้นมอเตอร์ไซค์ค่ะ โอ้โห สนุกใหญ่เลยค่ะ จับดีๆนะลูก มากับพ่อเสือค่ะ กับพ่อเสือแม่โยก จับดีๆลูกจับดีๆ อ้าวเล่นอีกไหม ของเล่นหลายอย่างค่ะ
อะไร ทำทำเล่นหมดแล้วเอาไปคืนยี่สิบได้เงินคืนยี่สิบบาท
อะไร แล้วเขาจะเล่นอะไร
มันมีแปดสิบบาท
เอ๊ะก็ให้เล่นแป๊บเดียว ค่อยไปเปลี่ยนไหมอ่ะ
เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวแม่แตะให้ อย่าเพิ่งแตะเดี๋ยวมันหักก่อน
อ่าข้าวหอมขึ้นก่อน เดี๋ยวให้แม่ยกแตะบาทให้ อ้าวป้า น้องข้าวหอมจะเว้นแล้วค่ะ ไปจับดีๆนะ ไหน ไปยัง เอาปิดด้วย ปิดได้ไหม ไหน เห็นเมื่อกี้ก็เล่นดีอยู่ อ่า ไหน อ่าจับดีๆลูก นั่งก่อนนั่งก่อน จับด้วย วันหยุดพาน้องข้าวหอมมาเล่นของเล่นค่ะ
กดรอบเดียว เดี๋ยวแม่ดูให้
เนี่ยค่ะได้แล้ว
อ้าว ได้ ไหนมันวิ่งด้วยไหม เอารอก่อน ดูตาน้องข้าวหอม
ลูกก่อน
จับด้วยจับด้วย
ไม่ต้องรอไฟนะคะ เอาสีอะไร แล้วก็กด
กดตรงกลางไหมอ่ะ โอ้ ไปได้ยัง อีกทีนะ ปิดดู อ้าวไปเลยแอน อ่าเราก็หอมเว้นแล้วค่ะเว้นแล้วดูทางด้วยดูทางด้วย
ดูดู
<laughs> ดูด้วยดูด้วยเดี๋ยวตกข้างทาง แอนแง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 น โอ้ดูทางด้วยลูก <laughs> เอาเดี๋ยวชนแหละดูทางด้วย โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
อย่ายกแรงเดี๋ยวพ่อยกให้ดูดู บิดบิด
เอาเร่งด้วย
เดี๋ยวพ่อยกให้เดี๋ยวพ่อยกให้
ดูทางด้วย
เอาอย่าเพิ่งโยก
เอารถชนหัวแล้วน่ะ หมดเวลาแล้ว
ยังได้อยู่
เอามานี่พ่อเสือจะไปแล้วไปแล้วไรหรอก ไหนหอมจะเล่นอันนี้อะลูก เอาเล่นไป เอา รอก่อนรอก่อน หรือว่าจะไปเต้นตรงนู้นไหมลูกเนี่ย บอกว่าจะ โอ้ยโอ้ย เอาเต้นเลย อ่าเต้นเลยลูก ระวังลื่นระวังลื่น โอ้มันใหญ่เลยค่ะ ไหนหมดเวลาแล้ว หยิบบัตรออกมาลูก ไป ถึงไหมลูก ขาไม่ถึงขับไม่ได้มั้งลูก
ในบ้านพ่อไปไหน
นู่นน่ะเสียบอยู่น่ะ นี่ไปเล่นอันนี้ดีไหมลูก
เนี่ยเนี่ยของเบบีนี่
นี่ ขับรถนี่ไงลูก
นี่รถน้อยนี่
นี่นี่นี่ไปเร็ว ถอยมาตรงนี้เข้าไปทำไมตรงนั้นลูก ไปทางนู้น เอาเล่นเลยลูก เอาเล่นเป็นไหม อ่าอย่าหมุนเร็วเลยลูกอย่าหมุนเร็ว หมุนเร็วก็ลูกบอลก็ไม่ลงสิ เอาสีแดงสีแดงเอาสีเขียว สีแดงลูก เอา ดูด้วยลูกบอลจะลงอ่ะลูก น้องน้อยดูด้วยลูกบอลข้างลงสีอะไร เอาเอาไม่ลงชักลูกเลย ไม่ได้คะแนน เอาตกลงไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวนี่ออกนี่ออกนี่ที่ออกมาแล้ว
เอาไปทำอะไรได้
เราไปแลก เก็บได้
ฮะ
เอาไปแลกไอ้นี่ได้
ฮะ
เก็บหมูเก็บเยอะกว่าจะได้ตุ๊กตา
นู่นไอ้นู่นไอ้เด็กนู่นน่ะมันได้อย่างเดียว ไปไหนไม่รู้อะ
เอาไปดูซิหนูไปดูเต่าดูอะไรเขาเล่นยังไงหนูตัวนู้น
ถ้าเล่นเนี่ยพวกเดียวเนี่ยเต็ม
อ้าวดูซิเล่นดูซิอันนี้ เล่นเป็นหรือเปล่า
เล่นไหม
ไหนข้าวหอมจะตกเป็ดเหรอ จะตกปลาตัวไหนหรอ อ้าว ตกเลยตกได้ไหม อ้าวได้ไหมอ่ะลูก อ้าวไหนข้าวหอมจำได้ไหมกี่ตัวเอาแมงกะพรุนเหรอ เอาปลาฉลามมาลูก อ้าวไหนเบ็ดน้องน้อยอยู่ไหนแล้ว
อ๋อไม่ได้หยดนั่น
หมดเวลาแล้ว ใช่หมดเวลาแล้วเหรอลูก หมดแล้ว โอ้โหโอ้โหมันใหญ่เลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทักทายค่ะ เอาตีกลองเปล่าๆเลยเอาตีกลองไม่ต้องเสียตังค์ อ่าตีเลยลูก อ้าวตีเลย ถือดีๆถือดีๆลูก ถือไม้ดีๆอ่ะ ปะลงปองลงปองปองปะลงปองปองปะลงปองชึงชึงชึงปองปองชึงชึงชึงปองปองชึงระวังทุบหัวตัวเอง ปะลงปะลงปะลงปองชึง ชึงชึงปองปองชึงอ่ะตีดีๆตีดีๆ ตีดีๆค่ะ
ไม่มีบ้านบอลเลย
ไม่มีแล้ว อ้าวปะลงปะลงปะลงปองชึง ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ อ้าวแม่หยกไปไหนแล้ว ตัวนี้มันเสียเราเห็นไหมไม่มีไฟขึ้น ไป เดินทางนี้ ไปทางโน้น ไหนพี่หยกถ้าหยุดไลฟ์สดอ่ะ ฮะถ้าหยุดไลฟ์สดอ่ะ กดตัวไหนล่ะ